ป่าผมจะเข้าไปแชร์ไลฟ์
ไม่ใช่ดู
แชร์ไลฟ์ยังไง
ดูดูดู
ป่าผมจะเข้าไปแชร์ไลฟ์
ไม่ใช่ดู
ใครดูแชร์ไลฟ์ยังไง
Say hi.
ใคร อ๋อพีนใครดู
ใช่ใช่ใช่ Say hi.
แชร์ยังไงแชร์ไลฟ์อ๋อ
ไม่ต้องแชร์ได้ไหมคะ
แชร์ไงแชร์ยังไง
ไม่ต้องแชร์หรอก ไม่ต้องแชร์เสียงพี่ไมเคิลค่ะ
แชร์ไง
ไม่ต้องแชร์หรอก เสียงพี่ไมเคิลค่ะ
แชร์ไงวะ
พี่ไมเคิลพูดอย่างนี้
แชร์ไงวะ แชร์ไลฟ์หน่อยวะไปเถอะ แชร์ไลฟ์หน่อยวะไปเถอะ
ไม่ต้องแชร์หรอกพี่นิกกี้เดี๋ยวคนดูเยอะ
อ้าวนี่เพื่อนหนูอออยู่ดิ
ได้มาแล้วงานแต่งมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
หนูน่าเจอเขาเหรอวันนี้
สถานที่มีแล้ว
ใช่เดี๋ยวชวนแล้วกัน
หนูไปเลยเดี๋ยวพี่ไปอ่านบทรอ
ออกเอาออกแล้วเหรอออกแล้วเหรอ
ไม่มีเสียงอะ
ออกยังฮัลโหล
เปล่าไป
ออกยัง
ทานข้าวก่อนค่ะ
ออกยังคะ you จะมา6 โมงจริงไหม you จะมา6 โมงจริงไหม you จะมา6 โมงจริงไหม
Thailand say hi to my รุ่นพี่
รุ่นพี่ คนไหนอะ
สวัสดีน้องโอ้คนไหนอ่ะ
อู้สวัสดีค่ะ
ผมไม่คิดจากรถเลยเปียโน
เฮ้ยดี
สวัสดีค่ะ
มีหลายคนอะดิ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้แล้วมีรุ่นพี่เป็นบอยแบนด์ค่ะพี่นิกกี้ก็มีเป็นวง BNK เลยทุกคน
เดี๋ยวก่อนเล่นกันเองเนาะเล่นกันเองกันเนาะ
จริง
ยู จะไป6 โมงจริงไหม
ไม่จริง
มันเกิด ไม่จริงจ้าจะได้อยู่บ้านก่อนเพราะว่าฝนตกไม่อยากขับไปไหนต้องขับไปเองอะ
เดี๋ยวตาม ช่วงฝนตก เออ ใช่ไม่ทันอ่ะคิดว่า
อะไรวะเนี่ยจริงเหรอ แต่จ้าจ้าน่าจะไปเร็ว
ใช่
ไม่งั้นไอ
ว่าเราต้องบอกทุกคนไหมอะว่าเราไปไม่ทัน
ยังไงดี อีกแป๊บหนึ่งยูจะมาประมาณกี่โมงดีกว่ามา ไอเดี๋ยวไอไปก่อนดีกว่า
ใช่เดี๋ยวตาม
แต่ว่า เออเดี๋ยวพวกยูตามมาประมาณ1 ทุ่มเหรอ2 ทุ่มเหรอ3 ทุ่มเหรอ4 ทุ่มเหรอ
No
งั้น6 โมงมา 4 ทุ่มได้
บ้า ไปเถอะ
ได้ไม่ต้องกินละข้าว ขิงละ <laughs> มีคนบอกขิงละ ขิงละอืม เลย ไปไหนยูกำลังไปไหนเนี่ย
ไป
พารุ่นน้องไปกินข้าวอ่ะดิ
ที่ไหนอะ
น้องไปกินข้าวอ๋อที่ไหนคะ
บอกไม่ได้ ใกล้ค่ะ
ที่ไหนนะ
แบบใกล้
อืมอืมได้เลย
แล้วน้องไปกับใครบ้างอ่ะวันนี้น้องฮอลแลนด์
เดี๋ยวหนูขับรถไป เองค่ะแต่ว่าหมายถึงใครอยู่ในใครจะไปด้วยใช่ไหม
ๆใช่
ใครมั่งอ่ะ
เออ
มีสวยๆไหม
อยู่
มีจำจำไหมแบบนี้ไหม
เพื่อนหนูสวยทุกคน เพื่อนหนูสวยทุกคนพี่
ฮะ
เพื่อนหนูสวยทุกคนพี่ เดี๋ยวมีนีน่าจ้าจ้า หนู <laughs> มีแค่นี้อยู่มีแค่นี้เฉย
จ้าจ้าคือใครจ้าจ้า
ก็เป็นเพื่อนที่ร้องเพลงด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ
อ่า
ใช่ใช่
เคลื่อนขอแวะซื้อกาแฟหน่อยนะ
แต่พี่นิกกี้รู้จักนีน่านะคะ
เจอตั้งแต่เด็กแล้ว
เออพี่
แบบโตแล้วตั้งนานแล้ว
นิกรู้จักนีน่าใช่ไหมใช่พี่มีน่าจ้าจ้าเดี๋ยวคินไปด้วย
อืมใช่ มีคินแล้วก็มีแถม
ไปบ้าสรุปทำไปปะ
ไป
ไออะบอกให้มาเว้ยไอบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเลยมา
ยังไม่เคยเจอเหรอ
ยังไม่เคยนี่ก็บอกให้มาให้หมดเลยมาให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวไอพาไปบ้าง น่าเป็นโนเชื่อได้ปะ
เอาไว้วันที่มีก่อนละกัน
เวนมากค่ะเนี่ยยูรอไอก่อนเดี๋ยวเรามาขิงใหม่เดี๋ยวรอก่อน ยังไม่มีพี่
ไม่มีโสด
โอ้ทำไมน่ารักถึงโสดอะ เพราะว่า
แรงมาก เปโนเคยเห็นถามเปโนเปโนเคยเห็นมีแฟนหรือเปล่าเปโนเคยเห็นมีแฟนหรือเปล่าก่อน
คนคุยยังไม่มีเลยคนนั้นอ่ะ
เออทุกคนชอบแบบว่าทุกคนชอบบ่นในความโสดของหนูมากเลยอะไม่รู้เป็นไรกัน เพื่อนยูเพื่อนไอบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาแฟนไปหาเพื่อนได้อะเพื่อนจะเลี้ยงโอมากาเสะเลยเว้ยเวอร์ปะ
โสดก็ดี
น้องเอาทำอะไร ชาเขียว เครื่องน้องน้ำอะไรปะ
ชาเขียวหนึ่ง
คอมเมนต์ตลก
โนชอบกินมัทฉะค่ะ มัทฉะ everyday in story
ใช่ใช่
โน อ่านเมนเราตลกอะ <laughs> สวัสดีนะคะทุกคน โอเค ยูจะไปเย็นอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วไปเลยประมาณ
อืม
แต่ว่ายุ่งเคยไปกินแฟตบอยอ่ะ
ยังเนี่ยคือที่เกิดขึ้นที่นัดนี้เกิดขึ้นคือไอกับจ้าจ้าบอกว่ายังไม่ได้ไปกินแฟตบอยสักทีก็เลยนัดกันว่าจะไปกินแล้วเสร็จแล้วเราก็แบบเอาไปอีกดีไหมแบบพาเพื่อนไปอีกดีไหมเพื่อนไปอีกดีไหมอะไรเงี้ย
อร่อย
แล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่เฉยเลยจากสองคนแต่ดีละ เป็นโนดูง่วง ดูง่วงนะเรา ดูง่วงนะเรา ไหวไหมสาวเปิดเพลงให้ <laughs> เปิดเพลงให้เอาปะ
น่าเป็นดีเจตลอด
แป๊บนึง เปิดเพลงให้เอาปะเอ้ามันอยู่ในสายเลือด
เดี๋ยววันนี้เราไปแฟตบอยแล้วก็ เอ่อ
ไลฟ์
ใช่ใช่
ใช่หรออัปเดตชีวิตก่อนอัปเดตชีวิตก่อนพวกเราอัปเดตชีวิตก่อน เรื่องเยอะอะหินอะแต่ว่าไออ่านก็หินแต่ก็แบบไม่แน่ใจอะ
พี่ยังไปเรียกเขาหินตอนไลฟ์แรกแล้วเขาก็พูดว่าแบบฮานาเรียกว่าหินอะไรสักอย่าง
ก็พี่เขาบอกว่าหินหินใช่ไหม
หินเหรอ ใช่ใช่
โอเค
อ้าวสรุปชื่อชายาเหรอ
รู้สึก
พี่หินไม่ใช่เหรอคะ
พี่หินใช่ไหม
ชายาน่าจะเป็นชื่อจริงใช่ไหม
ใช่ยาไม่มันเป็นอันนั้นปะสักไม่ เออชัยยาไม่ชัยยาเป็นชื่อที่พี่เขาเล่นสักอย่างปะ
อ๋อชายาชื่อ
ชื่อ
ในวงการ เหรอ
หิน หิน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 อันไหนของคุณ
ชายามาจากอะไรอ่ะ
ชื่อในวงการนี่เขาบอกชื่อในวงการ นะมันนึงได้ไหม AKA ชัยยาครับ
ชายาชื่อไข่เค็มคืออะไรอ่ะ
เป็นชื่อในเขาเขียนว่าเป็นชื่อในวงการพี่หิน พี่หินใช่ไหมสรุป เฮ้ย กูเรียกชื่อคนผิดนะจริง
ทำไมถึงชื่อเป็นชายาเหรอคะยังงงพี่ไมเคิลทำไมถึงพี่ฮินชื่อว่าชายาคะ เหรอ เหรอ
ๆอะไรนะเล่าเล่าขอเสียงดังขึ้นอยากฟังบ้าง
อ๋อเหรอคะ อ๋อพี่ไมเคิล
Why
เล่นหนังให้พี่นิกกี้อะไรสักอย่างแล้วก็ชื่อชายาเป็นชื่อไข่เค็มอะไรสักอย่าง ของดีที่สุราษฎร์ อ๋อไข่เค็มใช่อ๋อเขาเลยชื่อว่าชายาเหรอเพิ่งรู้
ทำไมเล่าเล่าขอเล่าดังๆฟังบ้างฟังบ้างว่าไงเป็นเพราะอะไร
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงเบามากเลย
อะไรไข่เค็มชายาไข่เค็มมันดังในสุราษฎร์อะไรสักอย่าง บทละคร
อืม บทละคร อ่า
ละครไร้คุณธรรม ตลกมาก
พี่นิกกี้ตั้งให้ครับ หิน สรุปเขาชื่อพี่เขาชื่อหินใช่ไหม อ่านในนี้แล้วยังงงอยู่เลยอะ
ชื่อฮินใช่ไหมคะหนูก็เรียกว่าฮินนะ
พี่ชิบราสวัสดีค่ะ ไข่เค็มสุราษฎร์
อ๋อทำไมพี่ไม่กินกาแฟ
พัชยาที่ ตั้งให้
กี่นาทีอะเพื่อน โอ้ติดเหมือนกันเนาะ
ที่ละครที่พี่นิกกี้ตั้งให้อ๋อ อ๋อหินครับพี่แมนแมนได้เลย เงียบอะเปิดเพลงให้มัน ไปยัง เดี๋ยวนะเออออก5 โมงก็ได้ทุกคนจบ ออก5 โมงใช้เวลาขับชั่วโมงหนึ่ง แน่ๆฝนตกอุ้ยแต่ฝนซาละ แล้วถามผู้กับข้างๆ
พ่อแม่เคยอยากเป็นผู้กำกับไม่ใช่เหรอคะตอนเด็กอะ
บอกเนาะ อุ้ยแรงมากใช่เคยอยากเป็นผู้กำกับค่ะ
ไม่ตอนนี้ก็ยังอยากเป็นไหมปะ อยากเป็นไหม
ไม่ละเรียนนิเทศได้พอได้คือเราอยากเป็นก่อนเข้ามหาลัยใช่ป่ะพอเข้ามหาลัยก็แบบรู้เรื่อง รู้เรื่อง
อืม
ยากอยู่ ก็เลยมาเป็น marketer marketing ดีกว่า ง่วงเหมือนกันเนี่ยทุกคนพอตกดึกแล้วมันง่วงอ่ะ รีบมานะพวกยู
ฝนตก
มันฝนตกอ่ะ ยังแดดร้อนอยู่เลยออกสัก 5ครึ่งรอแดดหมดหูพี่ไม่ได้พี่ หนูไม่สามารถหนูขับไปชั่วโมงหนึ่งแล้วฝนตกอีก น่าจะแบบนานอยู่ นี่คือกำลังบอกทุกคนว่า
ทุกคน
บ๊ายบายเดี๋ยวหนูออกเลยดิป่ะ you จะมากี่โมง <laughs> ไม่กล้ากลัวออกแล้วทุกคนแบบยังไม่มีใครมาแล้วฉันอยู่คนเดียวอ่ะ
เร็วเอาอันนี้น่าก็ไปเร็ว
ใช่ไหมงั้นเราออกเลยดีกว่าเดี๋ยวเราสายเราไม่อยากสาย แต่ก็ไม่อยากไปแบบแรกๆ ได้เลยอยู่เท่านั้นไว้คุยกันจ้าไว้เจอกันจะเจอละ ได้เลย